สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้เฮาก็สิมาถางหญ้าเด้อค่ะ โอ้โห ฮกคัก เฮาใช้เวลาในการถางหญ้านี่ มื้อหนึ่งเต็มๆเลยเด้อ หน้าตาก็สิเปิ้นเวิ้นจักหน่อย คิ้วก็บ่ค่อยมีเด้อค่ะพี่น้อง อีกคนหนึ่งที่ถือหมากกระจกอยู่ค่ะ ชื่อว่าโอ๊ตเด้อจ้าเด้อ ตอนนี้โอ๊ตก็บ่ค่อยสบาย นั่งก็โอย ลุกก็โอย ปวดแข้งปวดขา แต่ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าโอ๊ตก็สู้สุดๆ ถางหญ้าแล้วแล้ว โอ๊ตก็สิเฮ็ดฮั้วต่อ โอ้ย จั่งแม่นเก่งคักเนาะ โอ๊ตเอ้ย ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านกลางที่รักทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปนี่ก็สิดังไฟคู่มื้อ เพราะว่าขี้เหงื่อหลายหลาย ขอประทานอภัยขอโทษหลายๆ บ้านใกล้เรือนเคียงเนาะ ขออนุญาต ก็สิอยู่บ้านประมาณจักสิบยี่สิบมื้อก็สิได้ดังไฟคู่มื้อเด้ เพื่อเฮือนของเฮาสิได้สะอาด บ่มีบ่มีงูเงี้ยวเขี้ยวกะปอมเนาะ พี่น้องเอ้ย คนบ้านกลางเพิ่นกายไปกายมาเพิ่นก็แวะจอดถามเพิ่นดีดีเด้ เพิ่นก็ถามว่าหล้าสิกลับมาอยู่บ้านแล้วติ ก็เลยบอกเพิ่นว่าบ่จ้า มาทำความสะอาดซื่อๆเด้อนะ ขออภัยเด้อค่ะที่ควันไฟไปฮอดบ้านนา ก็บอกเพิ่น เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังดีใจหลายตัวบัดเนี่ย สองชั่วโมงผ่านไป คือเป็นวินวิน โอ้ย พี่น้อง ลืมกินข้าว ขออนุญาตไปเฮ็ดกับข้าวจักบึด กินอยู่ง่ายๆสบายสบาย ก็เลยมาถามโอ๊ตว่าอยากกินหยัง โอ๊ตบอกว่าแจ่วหมักพริกก็ได้ จัดไปเลยจ้า เบิ่งท่าเฮ็ดเวียกนี่คือสิบ่คือคนป่วยเนาะ แต่ก็ป่วย แต่ว่าก็ค่อยๆเฮ็ดไป โอ้ ดีคักเนาะโอ๊ตเนาะ ลืมบอกไป ครูแดงนี่เป็นลูกครึ่งเด้ เอ้า ผู้ใดทายถูกว่าลูกครึ่งหยัง ให้ตอบใต้คอมเมนต์ ผู้ใดตอบถูกมีรางวัลให้เด้อสิบอกให้ ใกล้สิแล้วแล้ว ป๊าดคือเก่งแท้ว่า ตอนนี้ยุงกำลังมา มีแต่ตัวใหญ่ๆกัดเจ็บๆเด้อ ยุงบ้านกลางเนี่ย ทุกเวลามีค่าเฮ็ดฮั้วต่อเลยจ้า แปนเอิดเติด มีฮั้วแล้วก็คือสว่างตาคัก งามคักบัดเนี่ย สิบห้ามื้อผ่านไป ไวปานขี้ตั๋ว เอาจบไวแท้ ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ